สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะเคที่ทอล์กนะคะ ทอล์กนี้เคที่จะมาคุยเรื่องสงครามไทยกัมพูชา มันมีหลายเพจมากค่ะทุกคน เป็นเพจปลอมก็มีเพจจริงก็มี เขาก็ออกมา เล่าออกมาแสดงจุดยืนแล้วก็ออกมา เขาเรียกว่าอะไรนะ ปะทะคารมกับแรงงานต่างด้าว หรือว่าเราเรียกว่าแรงงานกัมพูชา หลายคนไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศทุกคนแรงงานกัมพูชา หรือว่าชาวเขมรเนี่ย ทำงานถูกกฎหมายก็มี นะคะผิดกฎหมายก็เยอะแอบทำงานแอบขายของนู่นนี่นั่น เหมือนกับแม่สาวเขมรปากดีที่ถูกตำรวจรวบตัวไป เพราะอ้างว่าตัวเองร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทอง อวดรวยฟู่ฟ้าอู้ฟู่ นะคะใส่ทองเต็มมือ10 นิ้วเลยสร้อยนะคะมีแหวนมีโอเยอะแยะมากมาย ก็ถูกตำรวจรวบตัวไปนะคะป่านนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้แล้วก็ออกมาทำคลิปโวยวายนะคะจนเป็นไวรัลนะคะโวยวายว่าตำรวจไทยทำแบบนี้กับชาวกัมพูชาได้ยังไง แล้วก็ดูถูกเหยียดหยามคนไทยกับทุกคนประเทศไทยของเรา ว่าถ้าไม่มีชาวกัมพูชามาเป็นแรงงานมาทำงานที่ประเทศไทย ประเทศของเราก็ไม่เจริญทุกคนพูดไปได้ยังไง แม่สาวเขมรปากจัดปากดี ปากพาซวย พูดไปพูดมานะคะว่าตัวเองมีผัวฝรั่ง ผัวส่งเงินส่งทองให้ที่ร่ำรวยเพราะพวกผัวเนี่ยส่งให้ สุดท้ายตำรวจเขาก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินทุกคนก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง สุดท้าย ฝรั่งก็ช่วยไม่ได้ทุกคน ผัวฝรั่งก็ช่วยไม่ได้ เขาก็กลัวว่าจะเจอเอี่ยวมีเอี่ยวเหมือนกัน เขาก็เลยเพ่น แล้วก็เลิกกับแม่สาวเขมรปากแจ๋วไปแล้วนั่นเอง วันนี้ข่าวหลายๆเพจทุกคนเขาบอกว่าแรงงานกัมพูชา รวมตัวกันประท้วง นะคะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียก็ดีสวีเดนก็ด้วยรวมถึงนะคะจากที่เกาหลีใต้นะคะทุกคนก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เนี่ยก็มีชาวเขมรรวมตัวกันประท้วงเรื่องของเกาะกูดมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นอำเภอเกาะกูดแล้วของไทยเรานะคะ ก็รวมตัวกัน ทีนี้ก็เหมือนกับว่า ประท้วงนะคะให้รัฐบาลของเกาหลีใต้นะคะฟ้องศาล เลยเกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดก่อนหน้านะคะรวมตัวกัน 2,000 กว่าคนชาวกัมพูชาตอนนี้วันนี้ล่าสุดก็มีชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานทั้งแรงงานที่ไปทำงานถูกกฎหมาย และทำงานผิดกฎหมายทุกคนต้องพูดแบบนี้เลยนะคะรวมตัวกันประท้วงอีกรอบหนึ่งนะคะที่เกิดสงครามไทยกัมพูชาตอนนี้นะคะทีนี้พอรวมตัวกันประท้วงเนี่ย รัฐบาล นะคะเกาหลีใต้ เขาก็ไม่เอาสิทุกคนเพราะไปทำให้ประเทศเขาเดือดร้อน นะคะพูดจาหยาบคายนะคะมีการปะทะคารมกับ แรงงานไทยด้วยเขาก็ไม่เอา คือไปทำให้ประเทศเขาเดือดร้อนคุณไปทำมาหากินในประเทศเขาคุณยังไปทำความเดือดร้อนให้ประเทศเขา นะคะคือเกาหลีใต้เขาไม่ได้เป็นอะไรกับประเทศไทยนะเขาไม่ได้มีปัญหาเหมือนประเทศคุณ นะคะมาประเทศไทยก็มามีปัญหาทั้งนั้นที่คุณก็มาทำมาหากินในประเทศไทยนะคะเยอะด้วย มารักษาตัวก็ข้ามฝั่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในไทย นะคะปีหนึ่งเราเสียงบไม่ใช่น้อยเลยรักษาพวกคุณแต่เวลาพวกคุณทำโอ้โหยิงปืนใหญ่ ยิงอาวุธร้ายแรงเข้ามาทางฝั่งไทย ทำร้ายนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะทำร้ายแม้กระทั่งผู้บริสุทธิ์ประชาชนชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่และที่สำคัญเลยมีประเทศไหนนานาชาติที่เขานะคะยิงเข้ามาแล้วก็ยิงมาที่ โรงพยาบาลทุกคน มันมีที่ไหนคะ ไอ้นี่มันทำแบบแปลกกว่าประเทศอื่นเลยนะคะทุกคนแล้วก็พูดก็ไม่เป็นคำพูดมีหนำซ้ำมันไปยังใส่ร้ายประเทศไทยด้วยนะคะชาวกัมพูชาบอกว่าอะไรรู้ไหมประเทศไทยเริ่มยิงก่อนทุกคนเห็นเลย ทั่วโลกเขาก็เห็นทุกคนว่าใครยิงใครก่อนใครเริ่มก่อนเราเป็นคนไทยเนี่ยรักสงบอยู่แล้วทุกคนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดสงคราม นะคะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะเกิดมีการรบเนี่ยเราก็ไม่แพ้ใครในโลกนะคนไทยเนี่ยรวมตัวกันสู้กันพี่ๆทหารของเราเนี่ยทุกคนเสียชีวิตไปหลายนายแล้วนะคะ คือแบบเขาก็มีครอบครัวเหมือนพวกคุณนะคะเขามีครอบครัวเหมือนพวกคุณ เขาก็อยากกลับบ้าน แต่บางคนเนี่ยบางครอบครัวเนี่ยลูกไปเป็นทหารแม่นะคะรอลูกกลับบ้านสุดท้ายลูกก็ไม่ได้กลับ ทหารบางนายทุกคนเป็นพ่อคนเป็นลุงคน เขาเสียชีวิตไป นะคะพวกแกรู้บ้างหรือเปล่า ยังมีนะคะทุกคน ที่ไปประท้วงที่เกาหลีใต้ นะคะอยากจะให้ฟ้องศาลนะคะทุกคนเรื่องของสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยทีนี้เกาหลีใต้เขาก็เห็นว่าพวกแรงงานเคที่พูดเป็นพวกเลยนะคะแรงงานที่กัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยคือทำให้ประเทศเขาแบบมีปัญหานะเดี๋ยวทำให้ประเทศพวกเขามีปัญหา คุณไปทำมาหากินอยู่ประเทศเขาคุณจะไปแบบเหมือนคุกคามเหมือนจะไปเกิดการประท้วงนู่นนี่นั่นรวมตัวกันไม่ได้ เขาก็เลย นะคะทุกคนส่งตัวกลับไทยพร้อมกับยกเลิกวีซ่าส่งตัวกลับไทยด่วนเจอเข้าแล้วไปทำมาหากินประเทศเขายังไปก่อความวุ่นวายที่ประเทศเขาใครเขาจะเอาไว้ล่ะคะทุกคนเขาก็ไม่เอาไว้สิคะเขาจะไปรออะไรก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่เขานี่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขานี่ทุกคนนะคะหลายประเทศเลยแล้วก็มีหลายเพจออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะทุกคนเคที่เลยก็จะเสริมเพิ่มให้ ว่า ชาวกัมพูชานะคะทุกคนไม่รู้จักสำนึกสำเนียกในบุญคุณ ของต่างชาติของประเทศหลายๆประเทศที่เขาไปทำงาน อะไรอะไร นะคะทุกคนก็ว่าประเทศตัวเองดี เข้าข้างคนของตัวเองไม่ด้วยดูตาม้าตาเรืออะไรเราจะพูดนะคะอะไรก็โทษแต่ประเทศไทยมีปัญหากับประเทศไทยก็โทษประเทศไทย นะคะพูดแบบว่าหูหนวกตาบอดมองไม่เห็นอย่างมิสแกรนด์ก็เหมือนกันปี 2023 ทุกคนพูดออกมาได้ นะคะดูถูกประเทศไทยนู่นนี่นั่น จะไม่มาเหยียบประเทศไทยทุกคน นี่แหละนะคะนี่แหละคือชาวกัมพูชาพวกเขมรทั้งหลายแหละ เมื่อเช้าดูข่าวทุกคนรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์ เพื่อนๆเห็นไหม ก็ ที่ไปทำพิธีไอ้พวกพราหมณ์พวกหมอผงหมอผีเขมรนะทุกคน ไปสวด นะคะให้ ผู้นำทหารของเรานะคะสวดสาปแช่งนู่นนี่นั่นแล้วก็โรยพริกโรยเกลือเผาทุกคนเหยียบ ไอ้พวกทหารแรงงานที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยเหมือนกันเหยียบแม้กระทั่งธนบัตรเหยียบเงินคนไทยของเราเหยียบแม้กระทั่งธงชาติไทยมันไปทำงานที่ไหนมันก็สร้างความเดือดร้อนนะคะรวมตัวกันประท้วงโดยเฉพาะตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของไทยกัมพูชาที่เป็นสงครามกันอยู่มันยิ่งเอาใหญ่เลยทุกคน นะคะ แล้วก็ถามว่าพี่ไทยจะทนไหมแบบนี้เราก็ไม่ทนสิคะคนไทยไม่มีใครทนหรอกค่ะทุกคนเอาจริงๆนี่แหละเจอเขาแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปหากินประเทศไหนๆก็ทำให้ประเทศเขาเดือดร้อนเขาก็ไม่เอาไว้อย่างเกาหลีใต้เขาก็ส่งกลับแถมยกเลิกวีซ่าด้วย ไปไม่รู้ทำงานกฎหมายหรือผิดกฎหมายมีนะคะทุกคนมีนะคะทั้งถูกแล้วก็ผิดมีแน่นอนนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็จะฝากบอกไว้คุณไปทำมาหากินประเทศไหนคุณต้องรู้จักสำเนียกสำนึกบุญคุณของประเทศนั้นๆคุณได้เงินจากประเทศนั้นๆแล้วอย่าไปดูถูกเขา อย่าไปดูถูกคนในชาติเขาไอ้พวกกัมพูชาเนี่ยทุกคนพวกเขมรนะคะ มันจะมีการแบบว่าในโรงเรียนเนี่ยเหมือนฝังชิปปลุกระดมปลูกฝัง นะคะสร้างความเชื่อ สร้างความเกลียดชัง เกลียดประเทศไทยนะเกลียดประเทศไทยนะเกลียดผู้นำไทยนู่นนี่นั่นนะคะรวมถึงสถาบันไปถึงสถาบันเบื้องสูงด้วยทุกคน มันทำขั้นนั้นเลยเหยียบธงชาติไทยเหมือนเหยียบหัวใจเหยียบหน้าคนไทยทุกคน เหยียบเงินไทยเหมือนกันเพราะเราใช้เงินบาทเงินไทยนะทุกคนเนาะ มันมาทำงานประเทศเรามันก็ใช้เงินไทยของเรามันยังนำเงินไทยของเราส่งกลับไปประเทศมันด้วยแม้มันมีหน้าบอกว่าจะไม่มาประเทศไทยและยังมีหน้ามาบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานชาวกัมพูชาประเทศไทยก็ไม่เจริญมันพูดออกมาได้นะทุกคนที่มันมาหากินได้เงินเยอะๆเนี่ย มาได้เงินไทยส่งกลับบ้านไปเนี่ย บ้าน เขามีอะไรทุกคนบ้านพวกมันมีอะไรกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีอะไรไม่ได้เจริญเหมือนประเทศไทยของเรานะคะ แต่เราเนี่ยประเทศที่ล้ำเจริญอย่างกรุงเทพอะทุกคน นะคะมันโคตรเจริญ ถ้าไม่เจริญ ชาวกัมพูชาและพวกเขมรมันจะมาทำงานที่บ้านเราไหมหอบเงินกลับส่งกลับไปให้ครอบครัวที่เขมร ยังไม่รู้จักสำนึกบุญคุณประเทศข้าวแดงแกงร้อนที่เราเลี้ยงพวกมันมานะคะทุกคนก็ถือว่าได้เป็นแบบนี้เลยนะคะนั่นแหละเคที่ก็เลยรู้สึกแบบโอ้เดือดนะทุกคนยิ่งดูข่าวยิ่งรู้สึกโอ้มันไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้นะคะดูถูกสารพัดเลยประเภทที่ว่าเหยียบธงชาติไทยเหยียบเงินไทยอะไรอย่างเงี้ย มึงอย่าส่งเงินกลับบ้านนะมึง ได้เงินแล้วมึงอย่าส่งกลับบ้านนะนั่นเงินไทยนะ มึงมาหากินในประเทศไทยมึงได้ทำมาหากินแอบขายของนู่นนั่นก็ทำมาหากินในประเทศไทย อย่าพูดแบบนั้นนะคะถ้าพูดแบบนั้นคนไทยได้ยินเนี่ย มึงเดี๋ยวก็เจอนะคะสหบาทาหรือว่าเจออะไรอีกหลายอย่างเลย นะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะแม้ อีมิสแกรนทุกคนเล่ายังไม่จบ จะไม่มาเหยียบประเทศไทย เพิ่นว่าค่ะทุกคนจะไม่มาเหยียบประเทศไทย มึงไม่ต้องมาดีแล้วประเทศเราไม่ต้อนรับนะคะที่มาดูถูกคนไทยแบบนี้ประเทศของเราคนไทยไม่ต้อนรับมิสแกรน ปากแจ๋วปากดี นะคะทุกคนพอเขาตอบโต้บ้างโอ้โห จัดเต็มนะคะเอาใหญ่เลยนะคะทุกคนพอเขาว่าบ้าง เขาว่ากลับบ้างรับไม่ได้โกรธ ใจเขาใจเราเนี่ยทุกคนแล้วตัวเองเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆนะคะต่างชาตินานาชาติเขาก็รู้ว่าใครมันเป็นคนเริ่มยิงก่อน พวกมึงทั้งนั้น นะคะรู้ไปซะด้วยมึงไม่มาเที่ยวประเทศไทยอะดีประเทศไทยจะได้เจริญมากขึ้นกว่านี้ แหมมาพูดว่าไม่มามาแล้วทำประเทศไทยเจริญมึงพูดมาได้ประเทศมึงมีอะไร นะคะมีอะไรเหรอประเทศเขมรน่ะแล้วถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาใครอยากไปเที่ยวเขมรทุกคน มีใครไหมอยากไปเที่ยวเขมร ถึงตอนที่ไม่มีการปะทะกันสงครามไทยกัมพูชามีใครอยากไปเที่ยวเขมรบ้างคะฝรั่งคนไหนมาอยากไปเที่ยวเขมรบ้างไหมคะ มีไหมคะ ฮะ โอ้พูดมาได้นะคะ เอาล่ะทุกคนก็ฝากไว้เนาะ ฝากไว้ ติดตามข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองทุกคนทีนี้ก็ติดตามทุกวันเลยแล้วก็เลยเดือดนะคะว่าโอ้โหมันเกินไปทุกคนมันเกินไปจริงๆแล้วไอ้พวกเขมรนี่นะทุกคนไว้ใจไม่ได้นะที่บอกว่าจะหยุดยิงนู่นนี่นั่นน่ะมันยังใส่เขาเรียกว่าใส่ไฟคนไทยใส่ร้าย แล้วก็ดูถูกด่าสารพัดพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ นะคะมันเผาได้มันเผามันทำร้ายได้มันทำร้าย มันไม่เคยมีสำนึกสำเนียดอะไรกับประเทศของเราประเทศไทยที่มันมาทำมาหากินอยู่เลย นะคะ มันพากันมาโอ้โหยกว่าเป็นขโยงนะบางคนมาเป็นครอบครัวนะทุกคน มันยังจะไม่สำนึกกินข้าวก็กินข้าวไทยไอ้พวกนี้เลี้ยงไม่เชื่องอะทุกคนจริงๆไอ้พวกเขมร นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนติดตามข่าวเนาะอ่ะจบ talk แต่เพียงเท่านี้ จริงๆไม่ใช่ talk หรอกค่ะมาเป็นการระบายนะคะ มาเป็นการก็เรียกว่าด่าพวกกัมพูชามันนะคะ มันแบบว่ามันปากดีปากเจ๋วปากเก่งมากเลย มันชอบดูถูก มันชอบปลุกระดมนะทุกคนเหมือนกับเป็นการฝังชิปในสมอง นะคะ ตั้งแต่เล็ก ๆ เลยว่า เนี่ยมันจะต้องมากอบโกยอะไรที่เมืองไทยเราบ้างที่ประเทศไทยของเราบ้าง แล้วบางคนก็ลักลอบเข้ามานะทุกคน ไม่ได้มาเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะลักลอบเข้ามาทำงาน นะคะ ที่ผิดกฎหมายทำงานเถื่อนนะมันเป็นแรงงานที่เขาเรียกว่าแรงงานต่างด้าวนะทุกคน เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชาเนี่ยเยอะมากนะคะมาทำงานแบบผิดกฎหมายก็มี ถูกก็มีนะคะ ทุกคนแต่ผิดก็มี แถมเวลาไม่สบายข้ามฝั่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลไทย มันยังอุตส่าห์มายิงประเทศ มันยังอุตส่าห์มายิงโรงพยาบาลทุกคนโอ้โหแม่งสุดยอดจริง ๆนะคะ คือแบบอะไรรับไม่ได้เลยนะเนี่ย จริง ๆ แล้วคนเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็ต้องสูญเสียชีวิตทรัพย์สิน บ้านก็พังอะไรอย่างเงี้ยมึงนึกได้ไงวะเนี่ยเออ ประเทศไหนเขาไม่มีหรอก นะคะ มีการตกลงระหว่างประเทศเป็นทวิภาคีอะไรต่างๆเขาไม่มีการหรอกที่จะมายิงโรงพยาบาลทุกคน เพราะหมอก็มีจรรยาบรรณคือรักษาทุกคนที่เป็นคนไข้คนป่วย เขาไม่ได้เลือกนะว่านี่รักษาเฉพาะคนไทย กัมพูชามามึงจะตายมึงไม่สบาย มึงป่วยมา หมอไทยก็รักษามึงข้ามฝั่งมาเนี่ย โอ้ทำได้เนาะนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะทุกคนเคที่จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ยิ่งพูดยิ่งยาวนะคะ ไปแล้วค่ะ